สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องอาคาราโพนิกันกันอีกเช่นเคยนะครับและก็อยู่กับเกม Fate Grand Order เซิร์ฟ Japan นะครับและวันนี้ผมก็จะมาเปิดหาเจเมอร์ลินนะครับว้าวได้เจเมอร์ลินนะ เงี้ยผมมีอยู่ทั้งหมด120เพชรและอีกมา11ใบครับเปิดด้วย11ใบก่อนเลย เป็นเจเมอร์ลินเจ เมอร์ลิน เฮ้ย โอ้ยครับ120เพชร120เพชรของฉันเอ้ยเพชรตอนนี้เราเปิดใบอยู่ลืมไป เอาเธอเฮ้ยเมื่อกี้เห็น อะไรกับพี่ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ยมีทองมีทอง โอ้โหอเล็กซานเดอร์ที่3โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ต้าเฮ้ยออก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  โอ้โหเซเบอร์ใครเนี่ยไม่รู้จัก โอ้ยเจมือเดียวเถอะครับ ออกกามาโนสังโฆ โอ้เจมาลินเจมาลินออกเธอออกเธอ เฮ้ย เมื่อกี้สะดุดเมื่อกี้สะดุดออกออกออก โอ้โหแคสเตอร์ ใครเนี่ยไม่รู้จัก โอ้ยโอ้ย ออกเถอะครับเจเมอรินของผม เจเมอริน I L O V E I love you เฮ้ย อาเชอร์ เจเมอริน I L O V E love you โอ้โห ขาเท้าเวท เหลือเชื่อ โอ้โหกี่ใบล่ะเหลือกี่ใบล่ะ เหลือ4ใบแล้ว ขอร้องใบฟรี ไม่เชื่อนะในใบฟรีนะมีอยู่จริง โอ้โหอิ่มเลยเย็นนี้ อูอาฮูอาฮูอาฮูอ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 าฮูอาฮูอาฮูอาฮู โอ้ สวิวสวิวสวิวกาลาสวิวกาลา ดอกโอ้ย ขอร้องนะเจเมอรินใบ ผมเชื่อในใบฟรีนะเมอรินเจเมอรินผมเชื่อในใบฟรี โอ้ โอเคผมกินข้าวกล่องอิ่มเลยเย็นนี้ กินอันนั้นนะอะไรเต้าหู้ทอดอิ่มเลยผัดเต้าหู้อิ่มเลย โอ้มาเลยเกยจงมาจงมาจงมาเจเมอร์ลินของผม เชื่อหาเมื่อกี้ชึบไรเดอร์ ใครเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เจเมอร์ลิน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 เจเมอร์ โอ้ย ไปสุดท้าย ผมว่างรวยลิ้นน้ำตาลิน ไม่ดูละโอ้โหไอ้สักทีน ฮ่า11ใบฟรีไม่เหลือ ไว้ก็121นะเจเมอร์ลินอ้อยผมเดินนะเจเมอร์ลินนะอยากได้เจเมอร์ลินนะอยากได้เจเมอร์ลินนะ น่ารักเจเมอร์ลิน เดี๋ยวพี่กับเจไว้ที่หลังของวันนี้ขอเจเมอร์ลิน1วันก่อนนะอยากได้เจเมอร์ลินนะ ตึ๊ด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  เจ คิดถึงเจรักเจ เฮ้ยมาละมาละ เอ้ยเอา เฮ้ยค้างมันกี่ครั้งเฮ้ยออกมันกี่ครั้งออก โอ้ยอัพพี่ดาว ไอ้คนละเจจะเอาเจเมอร์ลินไปเอาเจคนนี้จะเอาเจเมอร์ลินเท่านั้น โอ้การ ดาว การดาว ผมไม่อยากได้เจเมอร์ลิน เจเมอร์ลินเออเจถ้าเจได้ยินผมขอร้องเจเมอร์ลิน เจเมอร์ลินเจเมอร์ลินเฮ้ยเจเมอร์ลินเฮ้ย เฮ้ยเจเมอร์ลินเจเมอร์ลิน โอ้ยว้า ไป เฮ้ยเฮ้ย เป็นฝันเลยมั้งนี่ เป็นฝันมั้งนี่ เฮ้ย ไอ้คลิป โอ้ย เฮ้ย ไอ้มาละมาหลุดแล้วเจเมอร์ลิน
やあ、私はレディ・アバロン。
เลดี้อวารอนสวัสดีครับ
もちろん真実の名前だとも。楽園の方から来た、ただの花の魔術師さ。せっかくの機会だから、君たちの旅路を少しだけ見守らせてもらおうかな。これからどうかよろしく、マスター。
เฮ้ย ฝากตัวด้วยครับ โอ้ย ไปอ๋อแต่ผมรู้ความนี้ว่าผมรู้แค่ LOVE love you เจเมอร์ลิน ฮ่าสวัสดีครับเจเมอร์ลิน แล้วก็อยู่กับฟิกคุงก็ไปด้วย ก็ผิดเดี๋ยวเจเมอร์ลินมาแล้ว ก็ผลประกอบการวันนี้ก็30 โลไม่10 โลกับ ตั๋วประมาณ11ใบนะครับ ก็ได้เจมาแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ต้องไป
まあまあ。
<laughs> แต่งสินะ เดี๋ยวก่อน ผมยังไม่ได้คิด โอเคเดี๋ยวผมต้องไปแต่งเรื่องอันนั้นแหละ <laughs> ถ้าคนที่ตามมาจากแอปอ่านก็จะรู้ครับว่าผมเขียนอะไรลงไป <laughs> ก็สำหรับผู้ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ เป็นไงก็ เดี๋ยวเป็นไงคลิปต่อไปก็ รอชมกันเลยได้เลยครับผมบ๊ายบายครับ